สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอย่ากังวล ซึ่งน่าจะเป็นหัวข้อที่ทุกคนต้องต่อสู้ไม่มากก็น้อย แต่ละคนก็มีเรื่องเครียด เรื่องที่พยายามฝากไว้กับพระเจ้า แต่บางครั้งเรากลับไปแบกเอง ข้อ ยี่สิบห้า มัทธิวบทที่ หก ข้อ ยี่สิบห้า ดังนั้น เราขอบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชีวิตว่าจะมีกินมีดื่มไหม หรือเป็นห่วงร่างกายว่าจะมีเสื้อผ้าใส่ไหม เพราะชีวิตนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารและเสื้อผ้าเท่านั้น คำว่าดังนั้นให้มันเชื่อมกับสิ่งที่พระเยซูเพิ่งพูดว่าเราจะรับใช้อย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าเรารับใช้พระเจ้าเราจะเอาเงินเป็นเจ้านายเราไม่ได้ ถ้าเราจะเอาเงินสำคัญที่สุดเราจะรับใช้พระเจ้าไม่ได้งั้นนะพระองค์บอกว่าอย่างนั้นน่ะในเมื่อคุณเลือกพระเจ้าแล้วไม่ต้องไปคิดมากเรื่องเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มนุ่งห่มคนที่ฟังพระเยซูไม่มีความมั่นคงทางงานหรือแม้แต่เรื่องอาหารบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะมื้อต่อไปจะหาได้ที่ไหน แถมเขาถูกต้องเสียภาษีหนักกับโรม แล้วก็กับกษัตริย์เฮโรดด้วย แล้วก็พวกนักบวชที่เยรูซาเล็มงั้นพวกนี้ไม่ใช่สบายๆ ถ้าเป็นคนสมัยนี้คงจะมาว่าพระเยซูว่าทำไมไปสอนศาสนากับเขาในเมื่อเขายังไม่มีงานที่มั่นคง ยังไม่มีแหล่งอาหารที่มั่นคง ต้องไปช่วยด้านละด้านนี้แล้วค่อยมาสอนเรื่องพระเจ้าที่หลังแต่พระเยซูเรียกให้พวกคนจนเหล่านี้พึ่งพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ที่จำเป็น ก็พระองค์ก็สั่งให้เราทำอย่างนั้นเช่นกัน ดูนกที่บินอยู่ในอากาศสิ มันไม่ได้หว่านไม่ได้เก็บเกี่ยว และไม่ได้สะสมเมล็ดพืชไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของคุณที่อยู่บนสวรรค์ก็ยังเลี้ยงดูพวกมันเลย แล้วพวกคุณมีค่ามากกว่านกพวกนั้นไม่ใช่หรือ เป็นวิธีอธิบายสมัยนั้นน่ะ ที่ราบีหรือครูสอนแต่ละคนก็จะยกประเด็นเล็กแล้วบอกว่าถ้าเป็นความจริงในเรื่องเล็ก มันก็ยิ่งเป็นความจริงในเรื่องใหญ่ ถ้าพระเจ้ายังดูแล นก พระองค์ก็จะยิ่งดูแลมนุษย์ ถ้าพระเจ้าตกแต่งหญ้า พระองค์ก็จะยิ่ง ตกแต่งพวกคุณ คือเราจะเจอบ่อยครั้งในคำสอนของพระเยซู เรา บางครั้งเราเรียกตัวเองว่ารู้สึกว่าตัวเองกระจอก ก็ให้จำเอาไว้ว่าพระเจ้าเลี้ยงดูแลกระจอก งั้นนะกระจอกก็ได้เป็นกระจอกของพระเจ้าก็ไม่ต้องเครียด ธรรมดากระจอกก็นกกระจอกก็ไม่ได้ตายเพราะขาดอาหาร แต่ว่ามีนักเทศคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นใครที่บอกว่าใช่พระเจ้าดูแลนก แต่พระองค์ไม่ได้โยนอาหารใส่รัง ก็เป็นบทเรียนว่าก็ยังต้องไปทำหากินด้วยนะ นกไม่ได้นั่งอยู่ในรัง มีใครบ้างที่คอยเป็นห่วงคอยกังวลแล้วสามารถต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักชั่วโมงได้ เนาะ มันจะตรงกันข้ามยิ่งกังวลก็ชีวิตยิ่งสั้นลง บางคนก็จะเป็นโรคกระเพาะบางคนเป็น แผล ในลำไส้เพราะเครียดบางคนก็ความดันเลือดสูง บางคนเสี่ยงกับหัวใจวายเพราะเครียดจัด แล้วมันทำลาย ภูมิต้านทาน จะลดลงด้วย ถึงหมอน รับกระดูก ใน กระดูกสันหลัง มันจะมีสารเคมีออกมาในร่างกายของเราซึ่งถ้าเราเครียด บ่อยๆมันทำลายกระดูกอ่อนที่อยู่ใน สันหลังของมนุษย์ด้วย น่ากลัวนะความเครียด เป็นอะไรที่ทำลายเราเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไว้วางใจในพระเจ้าไม่ใช่เพื่อไว้วางใจในความสามารถของตัวเองที่จะจัดการทุกอย่างในชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นผลของความเครียดผลของการไม่ไว้วางใจพระองค์คือ นอนไม่ค่อยหลับ หรือบางคนก็ไปติดเหล้าคือเครียดเครียดเครียดแล้วก็หาวิธีออกจากความเครียดก็ ไปพึ่งเหล้าแล้วก็ไปติดเหล้า งั้นนะความกังวลน่ะไม่มีผลดีมีแต่ข้อเสีย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ จะไปกังวลเรื่องเสื้อผ้าทำไม ดูดอกไม้ในทุ่งสิ ว่ามันงอกงามขึ้นมาได้อย่างไร ทั้งๆที่ มันไม่ได้ทำงานและไม่ได้ทอผ้าใส่เอง เราจะบอกให้รู้ว่าแม้แต่กษัตริย์ซาโลมอน ที่ร่ำรวยที่สุด ก็ยังแต่งตัว งดงามไม่เท่าดอกไม้พวกนี้สักดอก ใช่ในหนังสือเยเนซิสเราจะเห็นว่า บทที่สองข้อเก้าพระเยเวห์ พระเจ้าทำให้ต้นไม้ทุกชนิดงอกขึ้นมาจากพื้นดิน ทั้งต้นไม้ที่ให้ความสวยงาม และต้นไม้ที่กินได้ พระองค์สร้าง พวก วัชพืชไม่ใช่วัชพืชพวก พืชพันธุ์ต่างๆที่ให้เมล็ด แล้วก็พระองค์บอกว่าเห็นว่ามันดี พระเจ้ามีใจเป็น หลานโทรมาจากอเมริกา แม้แต่หญ้าที่อยู่แค่วันนี้พรุ่งนี้ก็ถูกโยนเข้าไปในกองไฟแล้ว พระองค์ยังตกแต่งเสียสวยงามเลย แล้วพระองค์จะไม่ตกแต่งพวกคุณมากกว่านั้นหรือ พวกคุณนี่ ช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริงๆข้างบ้านเรามี ต้นหางนก หางนกยุงสวยมาก แล้วก็หลายที่ตอนนี้ผมจะเห็นต้นชัยพฤกษ์ สวยมากๆ ไม่รู้มันมันจะบานได้ยังไงช่วงนี้เพราะว่าอากาศร้อนมากสี่สิบองศาถ้าผมเป็นต้นไม้ผมจะมุดตัวลงเข้าไปในดิน แต่พวกนี้ก็ออกมาแล้วก็แสดงฝีพระหัตถ์ของพระองค์เต็มที่ ก็ช่วงนี้ ร้อนจัด เขาบอกว่าพฤหัสกับศุกร์ก็จะร้อนอย่างนี้ต่อไปแต่ว่าวันเสาร์อาจจะ ฝนอาจจะตกแล้วก็ อุณหภูมิอาจจะตกลงถึงสามสิบหก หูหนาวตัวสั่นเลย พูดพูดประชดเล็กน้อย ช่วงนี้ไม่ได้กังวลเรื่องเสื้อผ้ากังวลเรื่องค่าไฟมากกว่า อ่านี่แล้วก็ ข้างบนบ้านเนี่ยเป็นเหมือนเตาอบ จะนอนก็ประมาณสี่ทุ่มพอจะแปรงฟันเปิด ยาสีฟันมันไหลออกมาหมดเลย ไม่น่าเชื่อ ก็ไม่ต้องกังวลนะกับคุยเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้าไม่ต้องกังวลเรื่อง เอ่อทรงผม ช่วงนี้เราไปหาช่างไม่ได้ใช่ไหมครับช่างตัดผม ก็ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องทรงผมแต่ให้ คิดเรื่องว่าพระเจ้าทรงนำ มากกว่า ไม่ต้องไป กลัวมากเรื่องมีพุงก็ขอบคุณพระเจ้าที่คุณยังมีอาหารพอที่จะสร้างพุงนั้น ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรกินไหมหรือจะมีอะไรดื่มไหมหรือจะมีอะไรใส่ไหม พวกที่ไม่รู้จักพระเจ้าแสวงหาสิ่งเหล่านี้แต่พระบิดาของคุณที่อยู่บนสวรรค์รู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นสำหรับคุณ ผมชอบคำพยานของลุงใบ ตอนนี้เขาไปอยู่กับพระเจ้าละแต่ตอนนั้นน่ะเราก็กำลังคุยกันเรื่องการประกาศกับเพื่อนบ้านแล้วเขาบอกว่า เขาสามารถเล่าคำพยานที่น่าตื่นเต้นผมก็ว่าอะไรเหรอเขาบอกว่าเนี่ย ทุกวันตอนนั้นเขาประมาณเจ็ดสิบนะเขาว่า ไม่เคยรวยตลอดชีวิตไม่เคยรวยแต่เชื่อไหม ตลอดชีวิตไม่เคยขาดอาหารแม้แต่มื้อเดียว นะเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็เขาถือว่านี่คือเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าพระเจ้าสามารถเลี้ยงดูแลเขาได้ แล้วผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเออเนาะทำไมผมชอบลืม เรื่องแบบนี้ที่เราเราลืมนะว่าพระเจ้าดูแลเราเราลืมว่าเรามีพระบิดาบนสวรรค์ ที่คอยดูแลเรา นั่นนะความคิดของเราน่าจะแตกต่างจากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เราน่าจะมีโปรแกรมในหัว ที่กำลังรันอยู่ ที่แตกต่างจากคนที่ไม่มีพระเจ้าไม่มีพระวิญญาณ ในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อสามบอกว่าพระองค์ประทานสันติสุขแท้จริงกับ ให้กับใจที่พึ่งพิงในพระองค์นั้น เพราะพวกเขาไว้วางใจในพระองค์ ช่วงนี้เขาบอกว่าเราไม่ควร กักตุนสิ่งที่จำเป็นสำหรับประชาชน งั้นนะ ผม เห็นว่าพระคำของพระเจ้าจำเป็นผมก็จะไม่กักตุนพระคำของพระเจ้าจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวจะอ่านอีกรอบหนึ่งนะนะครับอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อสาม พระองค์ประทานสันติสุขแท้จริงให้กับใจที่พึ่งพิงในพระองค์นั้น เพราะพวกเขาไว้วางใจในพระองค์ งั้นให้แสวงหาอาณาจักรของพระองค์และชีวิตที่ทำตามใจพระองค์ ยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นแล้วพระองค์จะให้สิ่งที่จำเป็นทั้งหมด นี้กับพวกคุณเอง คำว่าแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าก่อนไม่ได้หมายถึงว่าโอเควันอาทิตย์เราไปโบสถ์แล้วก็วันที่เหลือเราดิ้นรนหาแต่เงิน ไม่ได้หมายถึงว่าตอนเช้าคุณอธิษฐานแล้ววันที่เหลือคุณ ดิ้นรนหาเงิน อันนี้พูดถึงว่าพระองค์ ยิ่งใหญ่ที่สุด จริงๆพระองค์ไม่ไม่ควรจะเป็นความสำคัญลำดับที่หนึ่ง แต่ว่าเป็นทั้งหมดของชีวิตคริสเตียน จิตใจที่บริสุทธิ์คือจิตใจที่ต้องการสิ่งเดียว และสิ่งเดียวที่เราต้องการคือการทรงนำ ของพระวิญญาณการทรงนำของพระเจ้า ดังนั้นไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกังวลของมันอยู่แล้ว แต่ละวันมีปัญหามากพออยู่แล้วสำหรับวันนั้น เขาไปสัมภาษณ์คนแก่ คนหนึ่งแล้วก็เขาบอกว่า สิ่งที่ลำบากที่สุดในชีวิตของเขาเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้น คือ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาลำบากมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เขาคิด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 ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้น งั้นนะเขาบอกว่าเรื่องนั้นน่ะยากที่สุด พระเยซูบอกว่าแต่ละวันมีปัญหาพออยู่แล้วไม่ต้องเอาของพรุ่งนี้มาแบก แล้วพระเจ้าพระเยซูสัญญาว่าพระเจ้าจะดูแลเราตลอดแต่ไม่เคยสัญญาว่าโอ้เป็นคริสเตียนแล้วจะเรียบง่ายจะไม่มีปัญหาอะไรเลยจะ สบายอย่างเดียว แต่พระองค์สัญญาว่าจะอยู่ท่ามกลาง อยู่กับเราท่ามกลางปัญหาเหล่านี้ แล้วก็เรียกให้เราพึ่งพระเจ้า ท่ามกลางปัญหาต่างๆที่แต่ละวันจะนำมา วิธีหนึ่งที่จะไม่เครียดคือทำในสิ่งที่พระองค์ให้ทำนะพระองค์มีอะไรให้ทำแทนที่จะนั่งกังวลเรื่องพรุ่งนี้ก็ทำในสิ่งที่พระองค์มอบให้กับคุณในวันนี้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อาจจะเป็นแค่ ซักผ้าหรือล้างจานก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่พระเจ้ารักษาจิตใจของเราให้ สงบได้ งั้นนะขอให้ พี่น้อง มีใจที่ต้องการสิ่งเดียว คือวันนี้ถือว่าคุณมีสิ่งเดียวที่ต้องทำคือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน หรือถ้ารู้สึกว่า ถูกอบจนสุข ก็อย่างน้อย <laughs> ขอให้จิตใจของเราแต่ละคน ลอยตามน้ำพระทัยของพระเจ้า